อ๋อไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะติด1ใน10ค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขค่ะแล้วก็มีความยินดีกับตัวเองเหมือนกันค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังไว้ว่าจะติด1ใน10คนที่ได้เข้าไปประกวดในรอบชิงครับ ก็เหมือนแค่ว่าตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้ว่าอย่างน้อยต้องได้ประกวดระนาดสักครั้งหนึ่งครับเพราะว่าพอจบจากมหาลัยแล้วอาจจะหาโอกาสนี้ไม่ได้อีก
ตอนแรกไม่ได้คิดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการแข่งขันครั้งแรกค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ ที่อย่างน้อยเราก็ได้ลองพยายาม ค่ะ ก็การประกวดครั้งนี้นะคะ ถือเป็นเวทีที่ใหญ่ค่ะ ก็จะมีหลากหลายประเภทที่แข่งขันนะคะ ก็ หลายระดับชั้นก็จะมีทั่วประเทศนะคะ ส่งผลงานเข้ามาเหลือ 10 ลำดับค่ะ แล้วก็จะต้องไปแข่งขันกันค่ะ ก็บรรยากาศนะคะเขาก็จะมีเตรียมที่ลงทะเบียนไว้ให้เราค่ะ แล้วก็ห้องฝึกซ้อมค่ะ แล้วก็เขาก็จะ ให้ 10 คนนะคะ ไปรอที่หน้าห้องที่เรา จะแข่งขันนะคะ แล้วก็บรรยากาศห้องแข่งขันก็จะมีกรรมการค่ะ แล้วก็ผู้ชม
ได้รู้จักกับนักดนตรีหลายๆสถาบันค่ะรวมถึงกรรมการด้วยค่ะแล้วก็ ประสบการณ์ในครั้งนี้ก็จะเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะที่ เป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตแล้วค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้ก็ ระหว่างการฝึกซ้อม ระหว่างการแข่งขันนะคะ ก็จะมี ข้อผิดพลาด ข้อบกพร่องของเราค่ะ เราก็จะนำตรงนั้นนะคะ ไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปค่ะ
ต้องเท้าความตั้งแต่เด็กค่ะ ที่บ้านมีเครื่องดนตรีมีวงดนตรีค่ะแล้วเล่นมาเรื่อยๆค่ะ เริ่มจากฆ้องวงใหญ่ค่ะเป็นเครื่องมอญค่ะพี่ฆ้องวงใหญ่แล้วก็มาระนาดทุ้มแล้วก็มาระนาดเอกค่ะก็รู้สึกว่าระนาดเอกมันได้ประสบการณ์มากขึ้นเพราะว่าจากการเดี่ยวค่ะจากการเดี่ยวจากการเล่นเพลงหลายๆเพลงค่ะแล้วมีกลวิธีหรือว่าเทคนิคอะไรที่มันมากขึ้นก็มีความสนุกแล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นด้วยค่ะ
จะว่าถนัดก็ไม่เชิงครับจะเป็น เครื่องดนตรีที่ชอบมากกว่าและมีความสนใจที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมครับ เดิมทีเป็นเคยตีฆ้องวงใหญ่มาจากโรงเรียนเดิมครับแล้วมีความสนใจอยากเรียนระนาดเอก เลยตัดสินใจ ฝึกเริ่มฝึกแล้วก็เรียนระนาดเอกครับ
เหมือนเป็นการ รักษาวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็ มีเสน่ห์เกี่ยวกับผู้บรรเลงด้วยค่ะ
ผมมองว่ามันมีความคลาสสิกครับ จะมีความ เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองครับ
ต้องใช้เวลาฝึกฝนค่ะ ระยะเวลานานค่ะ แล้วก็ต้องเข้าใจในตัวของระนาดเองค่ะ แล้วก็ต้องเข้าใจในตัวเราด้วยค่ะ มีกระบวนการหลายขั้นตอนค่ะ ที่จะฝึกฝนได้ แล้วก็จะมีความยากของแต่ละขั้นตอนด้วยค่ะ
ก็ ยากสำหรับผม <laughs> เลยครับ เพราะว่าเป็นเวทีแรกด้วย แล้วก็ ไม่เคยตีเพลงเดี่ยวเพลงประเภทนี้มาก่อนเลยครับ ถือว่าเป็นเพลงแรกแล้วก็เป็นโจทย์แรกสำหรับผมเหมือนกัน วางตั้งเป้าหมายไว้ครับว่า เหมือนเป็นรูทีนนะครับ ก็คือ ประจำวันว่าแต่ละวันเราจะซ้อมอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ อาจจะมีการตื่นเช้ามา วอร์มร่างกาย ไล่ระนาดตอนเช้าก่อนอย่างเงี้ยครับ แล้วก่อนที่จะไปเรียนวิชาอื่น แล้วจะมีตอนเย็นครับสำหรับฝึกเพลงที่จะใช้ในการแข่งขัน แล้วก็จะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะซ้อมกี่รอบ แล้วก็ทำให้ตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ครับ
ที่สนใจมาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่า มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นมหาวิทยาลัยที่ ค่อนข้างดังค่ะ อยู่ในโซนภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนค่ะ แล้วก็ที่สนใจมาเรียนสาขานี้เพราะว่ามีคนรู้จักหรือว่า ญาติที่รู้จักกันมาเรียนที่นี่ค่ะ แล้วหลักสูตรที่นี่ก็ ค่อนข้างดีค่ะ
ด้วยเดิมที ที่ทางมหาลัยครับมีจัดอบรมครูและนักเรียนครับ ก็เคยมาเข้าร่วมประกวดและเคยเห็นหน้าค่าตากับอาจารย์ คณาจารย์ที่สอนอยู่ที่มหาลัยนี้ครับ ก็เลยมีความสนใจเห็นถึงความสามารถเห็นถึงโอกาสที่จะสามารถพัฒนาฝีมือได้ครับ เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่ รู้สึกว่ามีความยาก จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายครับ มันเหมือนเป็นอีกศาสตร์หนึ่งครับ ที่ต้องปรับตัวและทำความเข้าใจใหม่
ความสนใจนะคะ ก็เท้าความไปก่อนว่ามีพื้นฐานการขับร้องมาตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วก็มาต่อช่วงมัธยมค่ะ ก็ทางโรงเรียนก็จะมีการจัดอบรมโครงการต่างๆค่ะ ก็ได้เชิญอาจารย์ค่ะมาเป็นวิทยากร ก็ได้สัมผัสบรรยากาศการสอนค่ะ รู้จักกับอาจารย์ แล้วก็ มีรุ่นพี่แนะนำมาด้วยค่ะ ก็เลยสนใจที่จะเข้ามาเรียนต่อที่นี่ค่ะ ก็อยากขอบคุณคุณแม่ค่ะ แล้วก็อาจารย์ที่สนับสนุนนะคะ ตั้งแต่เด็ก แล้วก็อาจารย์ที่ฝึกสอนด้วยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจเข้ามาเรียนศึกษาต่อนะครับ ก็ทางคณะทางหลักสูตรเรามีความเข้มข้นทั้งทางด้านปฏิบัติและก็ทฤษฎีครับ บรรยากาศการเรียนการสอนค่อนข้างที่จะอบอุ่นครับ ด้วยระหว่างทั้งอาจารย์และก็นิสิตด้วยกัน หรือว่าระหว่างนิสิตที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันครับ ค่อนข้างมีความอบอุ่น การเรียนการสอนค่อนข้างราบรื่นไปด้วยดีครับ
ค่ะในสาขานี้ค่ะก็มีความพร้อมเรื่องห้องซอยค่ะเพื่อที่จะซ้อมเครื่องดนตรีส่วนตัวได้ค่ะแล้วก็ มีทั้งรุ่นน้องปี1ปี2ปี3ค่ะคือ มา ร่วมเล่นดนตรีด้วยกันค่ะ แล้วก็อาจารย์ ท่านอื่นๆก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและ support นิสิตด้วยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนดนตรีนะคะก็ มน.ก็เป็นหนึ่งที่ที่แนะนำค่ะเพราะมีหลักสูตรที่เข้มข้นค่ะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ